น้อมอัญเชิญคุณไตรรัตน์พิพัฒน์พร้อม สำนึกน้อมพระเกียรติไกรแผ่ไพศาล เฉลิมพระชนมงคลมั่นนิรันดร์กาล โลกกล่าวขานสืบสานศิลป์แผ่นดินไทย ร้อยหัวใจรักมั่นมิ่งขวัญประชา ร้อยมาลามัธุรธรรมจำรัสฉาย จตุรพิธพรดลอำพลประกาย น้อมถวายพระพรชัยทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า ผู้อำนวยการสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดตรัง และยุติธรรมจังหวัดตรัง พร้อมด้วยข้าราชการและเจ้าหน้าที่สำนักงานคุมประพฤติจังหวัดตรัง และสำนักงานยุติธรรมจังหวัดตรัง